ธรรมติดดิน จะได้ยิน ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน ขอเสนอ ธรรมภาคปฏิบัติ เรื่อง โสดาบันศึกษา ตอนที่ 8 ตอน จะบรรลุธรรม ต้องอาศัยหัวใจสองดวง มนุษย์จะบรรลุธรรมได้ ต้องมีหัวใจสองดวง คือหัวใจของโพชฌงค์เจ็ดหนึ่งดวง กับหัวใจของสติปัฏฐานอีกหนึ่งดวง หัวใจโพชฌงค์เจ็ดประกอบด้วย สติสัมโพชฌงค์และอุบายแยบคาย หรือธรรมวิจยสัมโพชฌงค์หัวใจของสติปัฏฐานคือฐานทุกฐานไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา วิธีปฏิบัติที่ทำให้เกิดหัวใจสองดวงก็คือ มีสติระลึกชอบในฐานที่จับ ไม่ว่าจับที่ฐานใด เมื่อจับแล้วให้ระลึกว่า สิ่งนั้นๆหรือฐานนั้นๆ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จับที่คนก็ระลึกว่าไม่ใช่คน จับที่สัตว์ก็ระลึกว่าไม่ใช่สัตว์ จับที่กายก็ระลึกว่า เป็นระบบไม่ใช่กาย จับที่ใจก็ระลึกว่า เป็นระบบไม่ใช่ใจ จับที่ความคิดก็ระลึกว่า ธรรมชาติคิด ไม่ใช่เราคิด ยืนเดินนอนนั่ง ก็ระลึกว่าเป็นคนอื่น ไม่ใช่เรายืนเดินนอนนั่ง ผัสสะสิ่งใดรับรู้สิ่งใด ก็ระลึกว่า มันเป็นระบบ มันเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่คนสัตว์สิ่งของ คิดสิ่งใดขึ้นมาก็ระลึกว่า มันเป็นระบบ ไม่ใช่เราคิด มันไร้สาระ ไร้ค่า ไร้ราคา ไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริงตามที่คิด มีสติ เลิกคิด ว่ามีสิ่งใดๆ ได้สิ่งใดๆ เป็นสิ่งใดๆ ตลอดเวลาตลอดชีวิต เลิกคิดว่ามีเกิด เลิกคิดว่ามีตาย มันมีแต่ระบบธรรมชาติ ไม่มีใครเกิดใครตาย ชอบก็อย่าไปยินดีจงระลึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ชอบก็อย่าไปยินร้ายจงระลึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา หรือระลึกว่า ชอบก็อย่าไปยินดีจงระลึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ชอบก็อย่าไปยินร้ายจงระลึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ อะไรจะเกิด อะไรจะดับ ต่อให้แปลกประหลาดขนาดไหน จงเห็นความปกติของทุกสรรพสิ่ง ด้วยการระลึกว่า อะไรอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดา หรือระลึกว่า อะไรอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาตินี้มีแต่เรื่องปกติ ธรรมชาตินี้มีแต่เรื่องธรรมดา ไม่มีอะไรที่ไม่ปกติหรือไม่ธรรมดา หัวใจสติปัฏฐานคือการเดินทางไปสู่ความว่างเปล่า รู้สึกว่า มีอะไร ได้อะไร เห็นอะไร เป็นอะไร รู้อะไร นั่นไม่ใช่หัวใจสติปัฏฐาน หัวใจโพชฌงโค ต้องระลึกชอบ อุบายชอบ จนเห็นความว่างเสมอกันของทุกๆสรรพสิ่ง วางสติให้เป็นอุเบกขา เลิกให้ค่าให้ราคาให้สาระในทุกๆสรรพสิ่งสำเร็จ คือหัวใจโพชฌงโค การปฏิบัติธรรมอย่าไปคิดมากคิดเยอะ ถ้าหวังมรรคผลนิพพานต้องคิดน้อย ระลึกเยอะๆอุบายต้องสั้น ยิ่งตอนสุดท้าย ใจต้องไร้คำพูด ไร้อุบาย เรียกว่าอนิมิตนิมิต คือไม่ต้องมีอุบายใดๆมาเป็นนิมิต หัวใจของสัมโพชฌงค์คืออุเบกขาไม่รับรู้ถึงความมีอยู่ของสิ่งใดๆ หัวใจของสติปัฏฐานคือไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา หัวใจสองดวงคือ ไม่รับรู้ถึงความมีอยู่ของสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นั่นเอง รู้สึกว่ามีสิ่งเหล่านี้เมื่อใด ต้องดับมันทันที มีสติจับที่ฐาน แล้วระลึกว่าทุกๆฐานที่จับว่า ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นี่คือหัวใจสัมโพชฌงค์ มีสติจับที่ฐาน แล้วดับความรู้สึกว่ามีออกเสีย นี่คือหัวใจสติปัฏฐาน ฝึกทำเท่านี้ก็เพียงพอแล้วต่อการบรรลุธรรม บทสุดท้ายของการฝึกคือ สติไม่ต้องระลึกอุบายใดๆ แต่จะทำหน้าที่คอยดับความรู้สึกว่ามี รู้สึกว่ามีสิ่งใดผุดขึ้นมา สติจะเลิกคิดว่ามีทันทีทันควัน อย่าสงสัยว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างไร เพราะจะพบคำตอบเมื่อถึงเวลา สิ้นสงสัยหมดคำถามไม่มีคำตอบ นั่นคือการบรรลุธรรม สุดท้ายระบบธรรมชาติย่อมเป็นไปตามระบบธรรมชาติ สติทำหน้าที่อย่างเดียว คือดับความคิดว่ามี อย่างอื่นไม่ต้องดับ ตรวจตราตนเองได้ ตอนนี้ทุกคนมีความรู้สึกว่า มี อยู่กับตนใช่หรือไม่ เจริญสติชอบอุบายชอบฐานที่ชอบไปเรื่อยๆ มันจะเลิกคิดว่ามีได้เอง เลิกคิดว่ามีเกิดมีตายก็จะไม่ต้องไปเกิดไปตาย เลิกคิดว่ามีแก่มีเจ็บก็จะไม่ต้องแก่ต้องเจ็บ ทดลองฝึกดู สักวันก็ไม่เกิดแก่เจ็บตาย พระพุทธองค์ตรัสไว้ คิดว่าโลกมีโลกจึงมี เลิกคิดว่าโลกมี โลกจึงดับ มีสติระวังความรู้สึกว่ามี มีสติดับความเห็นว่ามี คือสติสัมโพชฌงค์ คิดว่าโลกมีโลกจึงมี เลิกคิดว่าโลกมีโลกจึงดับ มีสติดับความรู้สึกว่า ฐานใดๆมีอยู่จริง คือหัวใจสติปัฏฐาน ทางนี้ทางเดียวทางอื่นไม่มี เริ่มฝึกด้วย มีสติระลึกอุบายเพื่อดับความรู้สึกว่ามี แล้วจบลงที่ มีสติคอยดับความรู้สึกว่ามี โดยไม่ต้องระลึกอุบาย แต่ใช้ความว่างดับแทน พระพุทธองค์ตรัสไว้ ธรรมชาตินี้ไม่มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ไม่มีการมาการไป ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ดับความรู้สึกว่ามี ต้องดับด้วยการระลึกว่าไม่ใช่ ความรู้สึกว่ามี ไม่ว่ารู้สึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาเมื่อใด ดับเสียด้วยความรู้สึกว่า ไม่ใช่ ตัวตนคนสัตว์ก็จะหายไป เกิดแก่เจ็บตายก็จะไม่มี วัฏสงสารย่อมสิ้นสุด ด้วยทางนี้ทางเดียว ทางอื่นไม่มี เจริญธรรมสมสุโขภิกขุ